สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะฮะวันนี้เรามาเปิดกล่อง csgo กัน นะ ทั้งหมด ห้า คีย์นะครับ อีกคีย์หนึ่งเปิดไม่ได้ กล่องไม่พอตังค์หมด โอเค ก็มาเริ่มที่กล่องแรกเลย <laughs> ปาล์ม
อืม
เปิดนะ
ผมมีสูตรครับผม
สุดเลย
ถ้าเปิดไม่ได้ให้ตบหัวหนึ่งที
ไม่เอาอะเจ็บตัว กด
แล้วแต่
ไปเลย
ถ้าเปิดก็ได้นะ
ทีก็ศูนย์เอ้ยไม่ใช่ ยู เอ็ม พี Stack
โอ้โหเริ่มเริ่มไปแถ
สิบบาท เออเนี่ยไงขายเนี่ยไปซื้ออีกกล่อง อ่ะ ต่อไปโคม่าทู โคม่าทู โคโคม่าทู เอ เค อิลิทบิว <laughs> ชิบหายแล้วปาล์ม
มันเริ่มไม่ดีแล้วมันเริ่มไม่ดีแล้วครับ
อ่ะโคม่าสองอีกครั้งหนึ่ง มีสูตรไหม มีสูตรไหม ไม่อยากเจ๊ง
ไม่ยก มันจะมาก็ต้องมาไม่ได้เป็นต้องสนใจอะไร โอ้
โอ้ยซีซัดออโต้โอ้ยไอ้เหี้ยเลยซีซัดได้ลูกศร
ดวงมันจะมาก็มาไม่เกี่ยวอะไร
ชิบหายละ อ่ะเปิดอันนี้ดีกว่าเบรกเอาท์ มันกดแม่งเลย โอ้โห ไอ้ไอ้สัตว์
อะไรวะ
โอ้ยมันผ่านก๊อก
โอ้ my god
โอ้ยมันผ่านมาเลยอ่ะมานิดนึงอ่ะ
เป็นอะไรที่แย่มากชีวิตมึง
เหลือโคม่าทวนหนึ่ง กดเปิดชิบหายละ เฮ้ยมีดหน่อยดิ ไอ้ <sighs> จบละมันจบละ
มีดมีดมีดเปลี่ยนใหม่วะ
เออมีดแม่งร้อยนัดเลยเนี่ย เฮ้ยแค่กูบอกแล้วให้ซื้อปืน
ไม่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 ถ้าถ้าถ้าคนอื่นเปิดอาจจะดีนะแต่นั้นนี่มันเปิดไง
เกี่ยวไหมเนี่ย
เดี๋ยวบอกให้พระมาเปิด
เออกูต้อง <laughs> พามาเปิด
บอกเนี่ยพระมาเปิดได้ทุกอย่าง
กูต้องขาย ยู เอ็ม พี Stack Tag
ซื้อซื้อกล่อง
ใช่ อีกหนึ่งกล่อง
ไปดิดิวโอเค
ไม่เอา Edit Build สวย ขายเจ็ดบาทพอไอ้สัตว์
แน่นอน
แล้วก็รอ เอาละฮะ ท่านผู้ชม กล่องสุดท้าย ใช้กุญแจ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยปาล์ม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 
เฮ้ยเฮ้ยอ่ะ
ปาล์มเอ็มไนมาเป็นเฟสปาล์ม ปาล์มแม่ ขอขอแม่
อ๋อไม่ทำเสียง
เอ็มไนมาเป็นเฟส
แล้วมึงต้องออกเสียงขนาดนั้น
ปาล์ม ปาล์ม
เป็นที่อะไรนะ
ไม่เดี๋ยว ปาล์มปาล์ม
เป็นที่อะไร
ปาล์มกู ปาล์มกูสั่นไปหมดแล้วปาล์มมาเป็นเฟสปาล์มปาล์มของจริงเฮ้ยน้ำลายน้ำลายปาล์ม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 
อะไรเนี่ย
มาเบิลเฟสมาเบิลเฟสปาล์ม ปาล์มขอขอขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ อย่าลืมกดติดตามนะครับ
ในเมื่อมึงเปิดได้กูก็ต้องเปิดได้
ไอ้สัส
เปิดไม่ถึง เว็บเอ็มครับผม อันนี้มันต้องมา
แม่ โคตรสวย